ความชาญฉลาดของนวัตกรรมการลงทุนที่เรานำเข้าจาก Lombard Odier กอง K All Road Series ที่มีระบบการปรับโหมดการขับขี่นะครับปรับพอร์ตการลงทุน มีระบบเซ็นเซอร์นะครับเพิ่มลดความเร็ว แล้วก็มีระบบความปลอดภัยเรื่อง Airbag ลดความเสียหายของนักลงทุน ผมถือว่านี่เป็นระบบ Self Driving Investment ที่ชาญฉลาดที่สุด นะครับแล้วก็เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์ในวันนี้ ผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆครับว่าถ้าเราไปลงทุนซื้อหุ้นด้วยตัวเองเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับการเราซื้อรถมาขับเองแต่ถ้าเรา ซื้อกองทุนหุ้นล่ะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับว่า เราซื้อรถที่มีคนขับรถแถมมาด้วย มีผู้จัดการกองทุนเนี่ยเป็นคนขับรถแถมมาด้วยนะครับ คำถามต่อไปคือว่าจะดีแค่ไหนครับ ถ้าเราซื้อกองทุนที่มีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติด้วย เท่ากับว่าเรากำลังซื้อรถ ที่มีคนขับรถขับและรถคันนั้นเป็นระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเราจะสะดวกสบาย ปลอดภัยถึงที่หมายไร้กังวลขนาดไหนครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆว่าเรื่องของยานยนต์อัตโนมัติเนี่ยมันสามารถไปถึงเรื่องของ investment ได้ กองทุน K All Road Series ถ้าเปรียบเป็นรถยนต์ ก็ถูกออกแบบมาได้สมบูรณ์แบบ ลักษณะคล้ายกับยานยนต์อเนกประสงค์เป็นกองทุนที่ออกแบบมา ให้มีความพร้อม ในการวิ่งบนถนนเรียบใช้ความเร็วสูง แล้วก็วิ่งในถนนขรุขระลักษณะการใช้งานแบบสมบุกสมบัน นะครับเป็นลักษณะกองทุนผสม ที่ลงทุนในทุก asset class ทุกประเภทสินทรัพย์ทั้งหุ้นทั้งตราสารหนี้ ทั้งสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็แม้แต่ลงทุนในดัชนีแห่งความผันผวนด้วยหรือ volatility index ด้วย นะครับ ซึ่งสินทรัพย์ทุกประเภทเนี่ย จะทำงานได้ดีในแต่ละสภาพเศรษฐกิจที่แตกต่างกันระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระบบขับเคลื่อนด้วยตัวเองของกองทุน K All Road Series จะทำหน้าที่ปรับสัดส่วน โดยอัตโนมัติตลอดเวลาเพื่อให้กองทุนเนี่ยมีความพร้อมที่จะฝ่าทุกสภาพเศรษฐกิจ อันนี้ก็เป็นความโดดเด่นของกองทุน All Road Series เพราะเวลาเราซื้อกองทุนผสมเนี่ยเราซื้อไปแล้วเรากังวลว่าผู้จัดการกองทุนหรือคนขับรถเนี่ยเขาจะปรับโหมดการขับเคลื่อนอย่างไร อันนี้ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ามันเซตไว้อย่างถูกต้องสมบูรณ์และแบบอัตโนมัติด้วย อันนี้ก็เป็นความโดดเด่นเรื่องของ Self Driving Concept อย่างหนึ่งของกองทุน K All Road Series เมื่อจัดสัดส่วนการลงทุนให้สมดุลทางด้านความเสี่ยงเนี่ยเป็นไปได้ครับว่ากองทุนนี้เนี่ย จะมีสัดส่วนการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความปลอดภัยสูง และมีการลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยน้อย อย่างไรก็ตามเรารู้ดีครับว่าถ้าเป็นอย่างนั้นผลตอบแทนบางครั้งอาจจะน้อย กองทุนจึงได้เพิ่ม option อีกหนึ่ง option เข้าไปก็คือระบบ Turbo Charge กล่าวคือว่าถ้ากองทุน K All Road Series เนี่ยตรวจจับว่า นะครับเศรษฐกิจมีความราบเรียบ เศรษฐกิจมีความผันผวนน้อย นะครับกองทุน K All Road Series เนี่ยก็จะปรับตัวเอง โดยการสร้างอัตราทดโดยการกู้ยืมมาลงทุนนะครับเพื่อเพิ่มผลตอบแทนโดยไม่ต้อง แลกกับความปลอดภัย คราวนี้เราพูดถึงเร่งแล้วนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยก็ต้องเป็นเรื่องสำคัญด้วย ระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติของกองทุน K All Road Series ก็ทำงานเหมือนกับระบบเซ็นเซอร์ของยานยนต์ อัตโนมัติเนี่ยนะครับสามารถตรวจจับสิ่งกีดขวาง สามารถตรวจจับความผันผวนความเสี่ยง แล้วก็สั่งการให้ระบบเทอร์โบลดความเร็วลง ลดยกเลิกระบบอัตราทด ยกเลิกการกู้ยืมมาลงทุน หรือแม้แต่สั่งให้กองทุนเนี่ยลดสถานะการลงทุนและถือเงินสดมากขึ้น โดยอัตโนมัติ ทั้งหมดทั้งปวงคือสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องของ Self Driving Investment นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ นะครับที่จะทำให้พวกเรา สะดวกสบาย ปลอดภัย และถึงที่หมายสบายใจผิดกันครับ
We are a seventh-generation family business. We are stable. We are safe. We have a long-term vision. We have been through over 40 financial crises over the last 225 years. And we are using this memory of experience to assess the road ahead, to be ready for all kinds of conditions. The All Road strategies have been used and approved by the most demanding institutional investors all around the world. Will ensure that investors will reach their objectives in terms of returns, whatever the conditions of the roads are.